แล้วประเด็นเรานั่งแถวหน้าสุด เสี่ยวสุดค่ะ ว้าฮ่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ NeneChannel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นสวนสนุกในเกมซากุระกันทุกคน ซึ่งเราจะไปกับ ฝาแฝด ซึ่งเราจะต้องให้ตัวเนี้ย ตัวผู้ชายของเราเนี่ย เป็นแบบว่า โอ้โห ทุกคนเสียงดังมาก เป็นตัวที่จะทำฝาแฝดให้ก็คือ warp ไปที่บอยแล้วก็ กดกากบาท และกดคุยกับตัวเรา แล้วก็จับมือแล้วก็กดข้างบนเนี่ย C ขึ้นต้นตรงนี้ ชึบ แล้วก็พยายามไปจับมือคนข้างหน้าให้ได้ นี่มันก็จะได้แบบนี้มาแล้ว โอ้ my god อะ เอา ฮะ หายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ฮะ เป็นไปได้ไง เราก็จะต้องทำความรู้จักกับเขา <gasps> ดูหน้าดิทุกคน หน้ายานมาก ซึ่งเราจะเอาเป็น ซึ่งนะเราจะเอาเป็นแบบว่า สีม่วงแล้วกัน แบบใส่ชุดสีม่วง นี่ เข้ากันอยู่นะ โอเค เราจะขับรถไปกัน ซึ่งรถที่เราจะเอานั้นก็คือ รถที่เราไอ้นี่เอง เขามีรถมาให้เราไม่ใช้เลยแต่เราจะใช้รถไอ้นี่ของเรา เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ วิวแชร์ ไม่อ่ะ โอ้โห ไหน เอาอันนี้ดีกว่า ชึบ ลืมบอกให้เขาตามเรา ชึบ คลิปไปแล้ว เอ้ย เขาก็จะชื่อเหมือนเราเป๊ะๆเลยนะทุกคน ชึบ โอเค รถคันใหญ่มากเลยอะ ไม่ค่อยชินเลยอะ ว้าย นี่ โอ้โห จอดจะชนอยู่แล้ว เราก็จะจูงมือเพื่อน ก็จะชื่อเหมือนกันเลย ทำไมโบมันกลมกลืนกับผมจัง ดูเดี๋ยวทุกคนโบกลมกลืนกับผมมาก เครื่องเล่นแรกที่เราจะไปเล่นก็คือ ม้าหมุนนั่นเอง โหนี่มันสามัคคีกันมากเลยทุกคนดูเท้าดิขยับพร้อมกันแล้วก็โป่งก็ไปแบบทิศทางเดียวกันเลยอะ <coughs> อะฮะ เราไม่ไปนั่งอีกตัว โอ้ my god คือจะมาติดอะไรตรงนี้ ช้ามากเลยทุกคน เราจะเล่นสักประมาณรอบหนึ่ง โอเค ซึ่งมันช้ามากๆเรารู้สึกว่าเราอยากเร่งสปีดให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ หน่อย คือมันช้าเกินไปอ่ะม้าหมุนปกติมันจะต้อง ประมาณนี้ แล้วถ้ามันเร่งสปีดอะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าสนุกของจริง ฮึบชิว แป๊บนึงนะขึ้นไม่ได้ นี่สนุกของจริงเร็วมาก ไปต่อที่เครื่องเล่นอื่นฝึบ อันนี้คือบอลลูน อุ้ยทุกคนเรารู้แล้วว่าเราจะเล่นอะไรดี วิ่งก่อน นี่เลยชิงช้าสวรรค์ นี่มันก็จะเป็น level complete ฮะ แล้วประตูนั่งเปิดอยู่ตลอดเวลานี่มันน่ากลัวมากเลยนะโอเคปิดประตูปิดแล้ว
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยให้ลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมันเบากระดาษขึ้นมาสูงก็ลงมา
ปล่อยให้ ลอย ปล่อยให้ลอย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 ทำไมมันลอยช้าจังเลย
เริ่มจะเหงาหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่อง
ทำไมมันลอยไปช้าแบบว่าขึ้นช้ามาก โอ้ my god มันปาไปแล้วกี่นาทีเนี่ย โอ้ยทุกคนดูมันขยับเดี๋ยวมันแทบไม่ขยับเลย ซึ่ง เราเริ่ม รู้สึกเบื่อเบื่อง่วงแล้วก็หลับจนได้ ไปแล้วหนึ่งอัตรา ไปแล้วหนึ่งอัตราหลับไปแล้ว เหมือนนั่งสมาธิมากกว่าไม่เหมือนหลับ หัวยังโยกเยกอยู่เลยอะ ฮะนี่มันเพิ่งขึ้นมาถึงแค่นี้เหรอ โอ้ my god เมื่อไหร่มันก็จะถึงตรงนั้นอะ โอ้โหทุกคน เราว่าเรารอไม่ได้แล้วนะมันนานมากเลยทุกคน ฟิว ขาไม่หักไปแล้วเหรอ เรื่องจริงนี่ขาหักแบบว่าตกลงมาตายเลยนะทุกคน นี่เครื่องเล่นต่อไปนั่นเลย นี่แหละ เหมาะมาก อันนี้เครื่องเล่นนี้อันตรายมากนะทุกคนอย่ายืนตรงนี้ตอนเครื่องเล่นมัน ตอนเครื่องเล่นมันตกลงมาเด็ดขาดนะทุกคนซึ่งเราจะเปิด voice เข้าไป นี่ เราก็จะซิดโอ้มา ไป
Go, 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 go.
<laughs> น่ากลัวมากเลยทุกคน อันนี้น่ากลัวมาก เครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัว ฮะเราไม่กรี๊ดแต่ฝาแฝดเรากรี๊ดคืออะไร โอ้ my god อุ้ยแล้วผมปิว ผมปิว <laughs> ผมปิวมากๆเลยทุกคน โอเคโอ้ย คนนี้เขาไม่คอแหบคอแห้งไปแล้วเหรอเขานั่งมาประมาณ100 ล้านชาติแล้วเขาไม่คอแหบคอแห้งเหรอ ไปอันต่อไปจะเป็นอะไร เรารู้แล้วว่าจะเอาอะไรดี นี่เลยเป็ดน้อย มันไกลมากเลยทุกคน ชึบ โอเคเรารอ เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า ฮะ โอเคไม่เป็นไร เราเรียกเขามาได้ <laughs> น่ากลัวมากเลยเอาเราไม่นั่งอ่ะเอาไปเดินตามน้ำอยู่อ่ะคืออะไรอ่ะรองเท้าไม่เปียกเหรอน้ำไม่เข้าเหรอ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย อันนี้มันคือเครื่องเล่นแบบว่าคลายเครียดขั้นสุด
ก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลา
หงเวลมากเลยยังกว่าเพชรอ่ะ ดู เฮ้ย เฮ้ยเหมือนน้ำมันทะลุเข้ามาเหรอคนเนี่ยน้ำมันทะลุเข้ามาเหรอ โอ้ ฟ้าโอ้ my god รองเท้าเปียก แต่แฟนเราก็ไม่แพ้กันเหมือนกันแหละรองเท้าเปียกน่าดูเลย ตะกี้เดินตามน้ำอยู่แหละ เราจะทำการไปเล่นสิ่งนี้ที่เขาเรียกว่า roller coaster ไป แต่ก่อนที่เราจะมาเล่น roller coaster เราจะ เล่นสิ่งนี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไรอะแบบไปนั่งดูตุ๊กตาหมีแล้วเราก็จะ ต้องออกมานะทุกคนอย่าให้หมีตีนะ อย่าให้หมีตีนะทุกคน นั่งแถวบนสุดดีกว่าจะได้ไหวตัวทันชึบ ขนาดนั่งดูละครแฝดเราก็ยัง hello แล้วก็ยังมองเราอยู่น่ากลัวมาก ดูดิ <laughs> หมีก็ เต้นระบำไปเรื่อยๆแล้วก็นั่นนะเริ่มทะเลาะกันแล้ว เริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มทะเลาะแล้ว นี่เริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มทะเลาะกันแล้ว <coughs> โอเค ทะเลาะกันแล้วแต่ยังทะเลาะไม่หมดทุกตัว โอ้ทะเลาะแล้วโอ้มี หมีนี่แล้ว โอ้ ไม่ไหวแล้ว บ่นกันอยู่นั่นน่ะ โอ้ โอ้ยไปแล้ว คุณ ทุกคนนี่หมีมันจะมาตีเราแบบนี้นะทุกคน ซึ่งตัวที่เราจะใช้ก็คือ นี่นะทุกคนตัวนี้เลยเราจะเนี่ยเป็นผู้จัดการของในนี้นะ คุม ไม่ไหม้ไปเลย คุมมุมมุมมุมคุมมุม แล้วตัวโกเราอยู่ไหนแล้วนะ โอเคตัวโกเราขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็เราก็ปลอดภัยแล้ว ตัวโกเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะทุกคน แสดงว่ามันเราก็จะปลอดภัยแล้ว โอเค หมีอาละวาด ชม ทุกคนดูนี่ อันนี้คือหมีแบบว่า โหดร้าย อะไร นี่คือยืนอะไร นี่ไม่ใช่หมีเนยแต่ว่านี่คือหมีอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยแต่มันมาทำเรา โอ้ my god มากแล้วดูมันตายเกินการมาก วิเราจะใช้พลังนี้ นี่อัดมันลงพื้นไปแล้วหนึ่งอัตรา อ่าฮะฮะ แล้วมันออกมาจากตรงนี้ คือยังไงนี่ แต่พลังเนี้ยเจ๋งสุดผม พลังนี้เจ๋งมาก ซึ่งเราจะลงไปแล้วนี่คือ <gasps> เหมือนโดดตึกเลยเหมือนโดดตึกตายเลย โอ้ แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะทุกคน เราจะนี่เลย ทำการอุ้มแฝดแล้วเราก็จะ บินแบบเทพๆอย่างนี้ ไม่ ฟุบลงแบบสวยมาก ค่อยๆลงทีละนิด นี่ลงค่อยๆลงทีละนิด สุดยอดไหมล่ะทุกคนค่อยๆลงทีละนิด โอเคนู่น ว้าว เราจะมาเล่นสิ่งนี้เพื่อปิดคลิปกันทุกคน เหมือนเลือดเราลดไปเลยเอ้ยทำไมแฝดเราไปเดินตรงนั้นน่ะ นี่คือรถไฟบนฟ้า นี่คือรถไฟบนฟ้า
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว
โอเค ก็คือ
Leo R
ฮะทำไมเราไม่พูดไม่อะไรเลยอ่ะไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ แล้วประเด็นเรานั่งแถวหน้าสุด เสี่ยวสุดค่ะ ว้าฮ่า โอเคเสียงกรี๊ดเราดังกว่าในเกมอีก โอ้โหนี่มันขึ้นน้ำเหรอเนี่ย ว้าย ลงดิ่งมากเลยอะไอ้ตรงนี้เป็นตอนที่สนุกตอนที่สนุกกำลังกลับหัวแล้วกำลังกลับหัวแล้ว This beautiful sky นั่น ทำไมเราไม่พูดอะไรเลยอะ คือได้แต่ส่ายหัวแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย <laughs> I ready had a good time คืออะไร คืออะไรเอ้ย ติด เอ้ยแฟนเราไปติดอยู่ตรงนั้น เยชู สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย